หนึ่งก็ดูรีวิวอะก็ไปดู YouTube เนาะดูคนอื่นมาดูงานแล้วก็ไม่รู้คุยเรารู้สึกว่าคุยรู้เรื่องอะ เหมือนไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่าว่าเหมือนคุณเอเขาน่าจะเป็นคนที่เคยเจอปัญหาเหมือนเรามาก่อน แล้วเขาก็มาทำตรงนี้อะเหมือนเขารู้ว่าเราต้องการอะไรอะ happy นะพูดจริงๆเมื่อวานก็อันนี้พูดแบบใจจริงเลยนะโชคดีนะว่าเลือกทีมเนี้ยคือแบบไม่งั้นนะมันมีหลายจุดที่มันต้องแก้ไข อ๋อ ก็คือเราทำอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องการความปลอดภัยให้กับลูกค้าของเราเนาะ ปิดยี่ห้อไหนดี แล้วก็มีเจ้าไหนบ้างที่ทำเรื่องนี้ จริงๆตอนแรกอะไปเจอเจ้าอื่นก่อน แล้วเขาก็บอกว่ากล้องวงจรปิดราคาถูก คือเหมือนแบบรับติดตั้งถูก เขาก็มาดูงานด้วยนะ ดูตอนแรกแล้วเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาทำเสนอมา แล้วเรารู้สึกว่าเราอ่านใบเสนอเขาอะมันมาไม่ครบ เหมือนบางจุดอะเราต้องเป็นคนถามเขาเองว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้มันหายไปไหน อุปกรณ์นี้แค่นี้พอเหรอ คุณเสนอมาถูกกว่าที่นี่อีก แต่ว่าถูกเสร็จแล้วมันแบบเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกว่ามาแล้วมันต้องแบบ ไม่เสร็จแน่ๆเลยอะมันจะต้องมีงานเพิ่มเติมแน่ๆเลย ก็เลย search ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอ YouTube เจอคุณ A ใน YouTube AITS แล้วรู้สึกว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยเหมือนเขาอะพูดปัญหา แล้วก็วิธีแก้แบบเหมือนที่เราถามหาเหมือนแบบเจอช่างทำงานไม่เรียบร้อยแบบ
2ช่างที่ติดตั้งเป็นใครติดเองได้ไหมติดได้แต่ก็ไม่สวยไม่ดีไม่มีมาตรฐาน
เกือบทุกคลิป ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเราเห็นด้วยว่าแบบไปดูว่าเออผลงานเขาเป็นยังไง แล้วเขามีการแนะนำอะไรเราบ้าง เหมือนแบบไปดูในแบบพวก Facebook หรือดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแบบเขาก็ดูพูดแล้วเหมือนเขารู้อะเขาเป็นคนแบบทำงานดูเป็นคนรู้จริงอะไรเงี้ยก็ราคาสูงสูงกว่าคนอื่นจริงๆยอมรับว่าสูงกว่าแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบ คือสูงไม่กลัวกลัวไม่จบ
มาตรฐานการติดตั้งก็เริ่มที่จะมีเรื่องของท่อเข้ามาใช้
<laughs> อันนี้พูดจริงๆสูงไม่กว่าแล้วเสร็จแล้วคือแบบก็เลยนัดเข้ามาคุยก็คุยกับคุณเอคุณนัทใช่ไหมแล้วเขาก็ดูแบบคล่องอ่ะดูแบบรู้ว่าแบบเอ้ยต้องมุมนี้มุมนี้มุมนี้แล้วก็คือต้องบอกว่าตั้งแต่ทำแผนผังหรือทำอะไรมาให้อ่ะมันดูเรียบร้อยอ่ะมันดูรู้สึกว่าเอออันเนี้ยดูเหมือนเป็นคนทำงานแบบ professional อ่ะเราก็อยากได้คนแบบนี้มาทำงานกับเรามากกว่าสุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่าเออรู้สึกว่าทั้งตั้งแต่แรกการพูดจาทุกอย่างอะดูคุยรู้เรื่องด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกที่นี่อะไรเงี้ยค่ะคือบอกตรงๆว่าก็ไว้ใจที่นี่ให้แบบว่าเข้ามาดูงานมาดิวงานเองเลย แล้วก็งานมันก็แล้วทางเนี้ยก็มีคอยรายงานเราตลอดอะว่าแบบสมมติว่าวันนี้เข้ามานะทำอันนี้แล้วหนึ่งก็ดูรีวิวอะก็ไปดู YouTube เนาะดูคนอื่นมาดูงานแล้วก็ไม่รู้คุยเรารู้สึกว่าคุยรู้เรื่องอะ เหมือนไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่าว่าเหมือนคุณเอเขาน่าจะเป็นคนที่เคยเจอปัญหาเหมือนเรามาก่อน แล้วเขาก็มาทำตรงนี้อะเหมือนเขารู้ว่าเราต้องการอะไรอะ happy นะพูดจริงๆเมื่อวานก็อันนี้พูดแบบใจจริงเลยนะโชคดีนะว่าเลือกทีมเนี้ยคือแบบไม่งั้นนะมันมีหลายจุดที่มันต้องแก้ไข ให้อย่าแบบไปเน้นราคาอย่างเดียวขอให้แบบดูด้วยว่าแบบลองคุยก่อนว่าเราชอบสไตล์คนนี้ไหมแล้วก็ลองดูว่าแบบเฮ้ยเขาทำงานเป็นยังไงหรือแบบจริงๆอ่ะถ้าให้แนะนำอ่ะอาจจะอยากให้บริษัทอ่ะแบบให้ลองคุยกับเจ้าของที่เคยทำงานร่วมกันก็ดีเหมือนแบบเป็นการแบบหา reference ว่าแบบเออคนเนี้ยเขาทำงานเป็นยังไงจริงๆถ้าเกิดว่าคุณอ่ะเป็น ถ้าคิดว่าบริษัทนี้ดีจริงๆอ่ะเขาต้องให้ยอมให้คุย กับที่เคยทำมา ใช่เขาก็จะแนะนำต่อๆกันอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ